วิทยาลัยอิสลามศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี มีผู้นำศาสนารัฐมนตรีและนักวิชาการกว่า ห้าร้อย คนจาก สามสิบ ประเทศทั่วโลก ร่วมนำเสนอค่านิยมอิสลามและแนวความคิดในการนำไปสู่การสร้างสันติภาพในสังคมโลกค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณมูฮัมหมัดรุสดีเชคฮารูนค่ะ
จากสถานการณ์ความขัดแย้งในหลายภูมิภาคของโลกนะครับทำให้เกิดกระแสการตื่นตัวและเกิดความสนใจต่อศาสนาอิสลามไปทั่วโลกนะครับกลุ่มนักวิชาการจาก สามสิบ ประเทศนะครับได้พูดถึงประเด็นนี้ในเวทีการสัมมนาอิสลามศึกษานานาชาติโดยได้เน้นย้ำนะครับว่าอิสลามนั้นเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่สันติภาพครับ
เชคอุมา อุบัยทาซานะ อธิบดีกรมการวิจัยและอิสลามศึกษา กระทรวงศาสนสมบัติและกิจการอิสลามประเทศกาตาร์กล่าวปาฐกถาพิเศษในประเด็นคุณค่าจริยธรรมในอารยธรรมอิสลาม ใจความสำคัญได้กล่าวถึงการปกครอง อิสรภาพ และอารยธรรมของมวลมนุษยชาติ โดยกล่าวว่าอิสลามนั้นได้ให้ความสำคัญกับความเสมอภาคของมนุษย์ แม้จะต่างชนชาติ ต่างเผ่าพันธุ์และสีผิว แต่ทุกอารยธรรมของมนุษย์นั้นล้วนมีแต่สิ่งดีงาม ดังนั้นมนุษย์จึงไม่ควรขัดแย้งในเรื่องอารยธรรม
التصرفات الشاذة التي نشأت على هوامش الحضارة الإسلامية هي في النهاية تصرف لا عقل وراءها ولا دين أمامها، وأول المصاب منها هم أهل الحضارة الإسلامية.
ศาสตราจารย์ดาโตะ ดรมูฮัมหมัดกามาลฮัสซัน ผู้อำนวยการสถาบันแนวคิดและอารยธรรมอิสลามระหว่างประเทศประเทศมาเลเซีย กล่าวปาฐกถาถึงแนวทางการก้าวสู่อาเซียนอย่างสันติ ท่ามกลางยุคของความวุ่นวาย ด้วยการสร้างดุลยภาพอิสลาม หรือแนวทางอิสลามสายกลาง ขับเคลื่อนทั่วทุกภูมิภาค
I believe that we need to, to revise, revisit uh, the curriculum for Islamic civilization uh, to incorporate the elements of Wasatiyah.
ศาสตราจารย์ ดรโมฮัมหมัด อาหมัด มุสลาม อัลคาไลเล มุฟตีสูงสุด หรือจุฬาราชมนตรีประเทศจอร์แดน กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางสังคมพหุวัฒนธรรม ใจความสำคัญได้กล่าวถึงคำสอนของอิสลามที่เน้นถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมุสลิมและผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม และได้เน้นย้ำเรื่องของความยุติธรรมที่จะต้องให้ความเสมอภาคกันให้ทั่วถึงทุกกลุ่มทุกชนชั้น เพราะหากไร้ความยุติธรรมแล้วอาจจะเป็นบ่อเกิดของปัญหาและความขัดแย้ง และยังได้กล่าวถึงการปกครองของประเทศมุสลิม จะต้องให้สิทธิเสรีภาพแก่ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมอย่างเสมอภาค รวมทั้งประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมก็ต้องสร้างความยุติธรรมให้กับชาวมุสลิม และชนกลุ่มอื่นอย่างเท่าเทียมด้วยเช่นกัน
ولذلك من منطلق هذه القيمة في الإسلام التي تأمر بالعدل وتحث على العدل سواء مع المسلمين أنفسهم أو المسلمين مع غيرهم ولا تقبل الظلم، من منطلق هذه القيمة نحن في هذا المؤتمر ندعو العالم بأسره وندعو جميع سكان هذا الأرض أن يتعاملوا مع بعضهم البعض.
ผลลัพธ์ที่ได้จากการสัมมนาคือการแลกเปลี่ยนมุมมองสันติภาพที่มีความหลากหลาย เสนอแนวทางสายกลาง และสร้างดุลยภาพของการอยู่ร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนสันติภาพให้เกิดขึ้นในสังคมโลก มูฮัมหมัดรุสตี เชคคารูน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน